สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กุหลาบแดงก็จะพาเพื่อนๆมาแก้ปัญหาบอนสีที่เราปลูกแล้วไม่ยอมโตสักทีนะคะเพราะว่า เราปลูกไว้แล้วเนี่ยเหมือนกับว่ามันไม่ค่อยแตกหน่อ แล้วดูไม่แข็งแรงไม่สวยนะคะอย่างเช่นต้นนี้นะคะเนี่ยเหมือนกันเลยนะคะ ปลูกไว้แล้วก็แค่รดน้ำอย่างเดียวเขาก็ไม่โตนะคะไม่โตเลยนะคะ และนี่ค่ะสำหรับต้นนี้นะคะวิธีแก้ง่ายๆเลยนะคะเพื่อนว่าทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะคะ แก้เขาแตกหน่อไวๆแล้วก็ วิธีทำยังไง ใช้อะไรใส่ให้เขาแบบแตกหน่อเร็วๆนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเลี้ยงมานานแล้วเขายังไม่โตยังเป็นแค่นี้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่า ทำยังไงให้เขาแตกกอไวๆนะคะเพื่อนๆสูตรนี้ก็มีอีกสูตรหนึ่งสำหรับที่กุหลาบแดงจะนำมาบอกเพื่อนๆนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ด้วยนะคะคลิปนี้ก็จะเป็นการแนะนำสำหรับคนที่เลี้ยงบอนสีมือใหม่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะสิ่งที่ต้องเตรียมมีอะไรบ้างนะคะไปดูกันเลย และนี่ค่ะสิ่งที่ต้องเตรียมสำหรับวันนี้นะคะก็จะมี ถ่านที่เราตำละเอียดนะคะเพื่อนๆถ่านผงถ่านนะคะเพื่อนที่ผงหรือไม่ที่เพื่อนๆตำละเอียดแล้วนะคะ หนึ่งอย่างนะคะตามด้วยขี้เถ้าถ่านนะคะขี้เถ้าที่เรา ไว้ก่อไฟนี่แหละถ้าไม่มีก็สามารถสั่งหากันได้นะเดี๋ยวนี้ก็จะมี สำหรับคนที่ไม่มีนะคะก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะคะจากออนไลน์นะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือผงชูรสตัวนี้นะคะสำหรับกุหลาบแดงก็จะทำให้เพื่อนๆดูนะคะ พร้อมด้วยเคล็ดลับ ตัวนี้นะคะนี่ตัวนี้ก็จะเป็นขุยมะพร้าวนะคะขุยมะพร้าวตัวนี้ เนี่ยค่ะ ขุยมะพร้าวสับตัวนี้นะคะเพื่อนแล้วก็เราผสมดินนิดนึงนะคะ นี่แหละ ที่นำมาปลูกกันนะคะและเนี่ยค่ะจะแก้ปัญหาบอนสี ตัวนี้นะคะ ต้นนี้นะคะมันจะมีมดมีเชื้อราเกาะอยู่นะคะเพื่อนเนี่ย จะเป็นต้นนี้เลยนะคะเนี่ย เกาะเป็นเชื้อราอยู่ แล้วก็ไม่ค่อยจะแทงหน่อนะคะเพื่อน นี่ก็เหมือนกันนะคะเนี่ยใบจะแกรนๆนิดนึงนะคะเพราะว่า กุหลาบแดงไม่ค่อยได้อยู่บ้านเท่าไหร่นะคะเลยดูแกนๆนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาผสมกันเลยนะคะ สิ่งที่ต้องทำนะคะก็จะมีตัวนี้เลยนะคะ ขี้เถ้านะคะขี้เถ้าถ่านนะคะเพื่อน ขี้เถ้าตัวนี้นะคะเราก็เทใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อนเนี่ย ใส่ลงไปเลยนะคะ เพื่อนๆมีก็สามารถใส่ลงไปได้นะคะ ใส่ตัวนี้ลงไป นะคะพร้อมด้วย ตัวนี้ก็จะเป็น ขุยมะพร้าวนะคะขุยมะพร้าวที่แช่น้ำนะคะเพื่อนๆนะคะ ขุยมะพร้าวที่แช่น้ำไว้นะคะถ้าเพื่อนๆมีผสมดินสักนิดก็จะดีนะคะ ขุยมะพร้าวนะคะผสมลงไปนิดนึง นะคะ เนี่ยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะเนี่ย จากนั้นนะคะก็จะมีถ่านตัวนี้นะคะเพื่อนเนี่ยใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลย นะคะ ส่วนมากคนปลูกบอนสีเนี่ย ก็จะ เตรียมอุปกรณ์ไว้เรื่อยๆนะคะ สรรหามาเรื่อยๆนะคะเพราะว่าความที่ ชอบนะคะชอบปลูกจนเต็มบ้านเต็มเมืองนะคะปลูกแล้วสบายใจมีความสุขนะคะก็เลยสรรหามาเรื่อยๆนะคะจากนั้นนะคะเพื่อนก็ ผงชูรสนะคะ ผงชูรสเพื่อนๆก็กะประมาณเอานะคะพอดีมือถือมือเดียวนะคะก็กะประมาณใส่ลงไปประมาณ1ช้อน1ช้อนนะคะ1ช้อนชานะคะเพื่อนๆอันนี้คือโรยนิดนึงนะคะ ประมาณ1ช้อนชานะคะแล้วก็ เนี่ยคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้นะคะ เคล้าให้เข้ากันเลยนะคะรวมด้วยขี้เถ้าด้วยนะคะ นี่ เพื่อนๆก็สามารถที่จะคนให้เข้ากันนะคะรวมถึงขี้เถ้าที่อยู่ด้านล่างด้วยนะคะเนี่ย คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือสูตรเด็ดนะคะบอกเลยว่าสูตรเด็ดสำหรับคนที่ ทำง่ายๆนะคะ คลุกเข้ากันเลยนะคะพอได้แบบนี้เสร็จนะคะเพื่อน อันนี้นะคะ เมื่อได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนก็ใส่ เดี๋ยวมาดูกันนะคะวิธี เหมือนต้นนี้นะคะ เมื่อได้แบบนี้นะคะเพื่อน ดินที่เรา มีอยู่นะคะเหมือนว่ามันจะหมดปุ๋ยนิดนึงนะคะ เราก็โยงดินนิดนึงนะคะเพื่อน คนดินให้เข้า ขึ้นมานิดนึงนะคะ เนี่ย พอได้แบบนี้เสร็จนะคะเพื่อนก็ตักตัวนี้ใส่ลงไปเลยนะคะ ตักตัวนี้ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ โรยลงไปแบบนี้นะคะเพื่อน เนี่ย นี่ค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ แค่นี้เองนะคะเพื่อนแต่ละต้นนะคะสำหรับ บอนสีที่ไม่โตของเพื่อนๆนะคะทำแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย อันนี้หนึ่งต้นนะคะ เดี๋ยวเวลาเรารดน้ำเขาจะสวยกว่านี้นะคะ แล้วก็ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะเพื่อน ต้นที่เพื่อนๆคิดว่า เขาไม่ค่อยจะแตกหน่อนะคะ ดินนิดนึงนะคะ โยงเขานิดนึงนะคะไม่ต้องแต่ว่าไม่ต้องให้ร่วนมากเกินไปนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะรากจะขาดเยอะนะคะ เอาแค่พอประมาณนะคะเพื่อนเนี่ย แบบนี้เสร็จนะคะ สำหรับคนที่บอนสีของเพื่อนๆไม่โตนะคะเหมือนกันเลยนะคะ รวบต้นแบบนี้แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ ดินที่เราผสมไว้นะคะ เนี่ยค่ะ วิธีนี้คือ ไม่กี่วันนะคะบอนสีก็จะสวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูหลายๆต้นนะคะจะมีหลายๆต้นนะคะ และนี่ค่ะหลายๆต้นที่ยังไม่โตนะคะเลี้ยงตั้งนานแล้วนะคะสาเหตุที่เขาไม่โตเพราะว่า อาจจะไม่ถึงปุ๋ยส่วนหนึ่งนะคะและไม่ถึงน้ำไม่ถึงแสงแดดนะคะเพราะฉะนั้น เพื่อนๆก่อนที่จะใช้สูตรตัวนี้นะคะเพื่อนๆนำมาให้เขาโดนแสงแดดนิดนึงนะคะ ให้เขาโดนแสงนะคะโดนแสงโดนฝน จะทำให้เขาแตกหน่อได้ดีนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะทำต้นอื่นให้ดูด้วยนะคะว่า เนี่ยเหมือนต้นนี้นะคะ เขาก็จะไม่ค่อยมี แล้วเราก็นำส่วนนี้นะคะโรยที่หน้าเลยนะคะ ทำแบบนี้นะคะเพื่อนทุกๆต้นเลยนะคะ เนี่ย โรยไปเลยนะคะ โรยหน้าดินบำรุงนะคะ แต่ละต้นนะคะเพื่อน ทำสูตรนี้นะคะจะทำให้บอนสีของเพื่อนเนี่ย แตกหน่อไวนะคะแล้วก็สีก็จะสวยด้วยนะคะ เนี่ย ทำแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย กระงัดก็เลย เนี่ยค่ะ ทำทุกต้นเลยนะคะที่เพื่อนๆต้องการนะคะสูตรนี้นะคะเพื่อน เนี่ย ทุกต้นเลยนะคะประมาณกับประมาณเอานะคะประมาณ แล้วแต่นะคะเพื่อนเหมือนกันนะคะเนี่ยต้นนี้ก็เหมือนกัน นะคะเนี่ยเราโรยลงไปประมาณนี้นะคะ จะทำให้บอนสีของเราเนี่ยแตกกอเร็วมากๆ เนี่ยโรยไปแบบนี้เลยนะคะ จะทำให้บอนสีของเราเนี่ยแตกกอได้เร็วแทงหลอดได้เร็วนะคะเพื่อนต้นนี้เคยทำมาแล้วแล้วก็หมดปุ๋ยไปรอบนึงนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาดูใหม่กันเลยนะคะไม่กี่วันนะคะจะทำให้แตกหลอดขึ้นมาเต็มมากเลยนะคะเพราะฉะนั้น เนี่ย ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะชายชนต้นนี้นะคะ นี่ เราก็โรยแบบนี้ได้เลยนะคะ นะคะ สูตรนี้ง่ายมากๆนะคะเพื่อนๆทุกคนทำได้นะคะ ทำง่ายๆนะคะสูตรนี้นะคะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆก็ เอาน้ำมารดนะคะรดน้ำนะคะตามปกติเลยนะคะ และเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะเพื่อนอย่าลืมรดน้ำนะคะ ให้น้ำเขานะคะเพื่อนนี่ เคล็ดลับของการดูแลบอนสีคือไม่ให้ขาดน้ำนะคะ ทำแบบนี้ทุกๆต้นนะคะที่เพื่อนๆต้องการ ให้เขาโตนะคะ แล้วก็พยายามวางในที่มีแดดส่องนะคะ จะทำให้เขาแตกกอได้ดีนะคะ ทำแบบนี้ทุกต้นที่เพื่อนๆต้องการนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เมื่อได้แบบนี้นะคะเพื่อนไม่กี่วันนะคะจะแตกหลอด เร็วมากเลยนะคะสูตรนี้บอกเลยว่า สุดยอดนะคะสำหรับคนที่ปลูกบอนสีนะคะเดี๋ยวกุหลาบแดงพาไปดูตรงที่กุหลาบแดงทำไว้นะคะว่าสวยขนาดไหนนะคะ อันนี้คือแต่ละต้นที่เคยทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะเพื่อน บอกเลยนะคะว่าแต่ละกอนี่คือ เนี่ยค่ะ จะใบอ้วนใบหนาใบใหญ่แบบนี้เลยนะคะแล้วก็แตกกอได้เร็วมากๆเลยนะคะแต่ละต้นนะคะเนี่ย นะคะ ขนาดแยกไปหลายรอบแล้วนะคะต้นนั้นน่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆแค่เราใช้สูตรนี้นะคะแล้วก็ดูแลบอนสีของเราบ่อยๆนะคะรับรองว่าเพื่อนๆจะได้บอนสีที่แตกกอเร็วมากๆเลยนะคะเหมือนที่เห็นนะคะเนี่ย อันนี้นะคะบางต้น กุหลาบแดงยังไม่ได้ทำนะคะที่อยู่แบบนี้นะคะ อันนี้ต้องแก้ปัญหาใหม่เดี๋ยวไปดูคลิปถัดไปนะคะว่าวิธีแก้ปัญหาบอนสีที่ปลูกไว้แล้วใบเน่านะคะคลิปต่อไปนะคะกุหลาบแดงจะทำให้ดูนะคะและสำหรับต้นที่เคยทำต้นนี้นะคะเห็นไหมเพื่อนๆว่ามีถ่านมีอะไรอยู่ จะทำให้บอนสีของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะ เถ้าถ่านนี่คือสุดยอดนะคะป้องกันเชื้อราได้ดีมากๆเลยนะคะ กุหลาบแดงทำหลายสูตรมากๆนะคะสูตรไหนที่ไม่ดีก็จะนำมาบอกเพื่อนๆกันนะคะว่าสูตรไหนอย่าทำนะคะสูตรไหนที่โอเค ทำมาแล้วสีสวยแต่ก็เร็วก็จะมาบอกกันนะคะ และผลลัพธ์ที่กุหลาบแดงเลี้ยงบอนสีมานะคะบอกเลยว่าสุดอลังการมากๆนะคะเพื่อนๆทุกๆท่าน เลี้ยงออกมาแล้วแตกพุ่มเร็วมากสวย เต็มกระถางทุกกอเลยนะคะนี่ค่ะ ก็คือจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะคะแต่ละต้นแต่ละต้นนะคะ ที่ใช้สูตรไหนไม่ดีกุหลาบแดงก็จะนำมาบอกเพื่อนๆนะคะอย่าทำนะสูตรนั้นไม่ดีสูตรนี้ไม่ดีเพราะว่ากุหลาบแดงเลี้ยงอยู่กับบอนทุกวันเลยนะคะ ก็จะมีบ้างนะคะที่สูตรไหนทำมาแล้วไม่โอเคนะคะก็จะมานำมาบอกกันนะคะสูตรไหนที่โอเคเพื่อนๆทำตามได้เลยนะคะ นี่แหละค่ะเคล็ดลับการปลูกบอนสีให้สวยก็มี ไม่เยอะนะคะ แต่ว่าพอเราทำออกมาแล้วมันจะสวยนะคะความรู้สึกคืออยากจะบอกต่อนะคะเพื่อน ก็คือทุกแปลงที่ปลูกนะคะแต่ละต้นเพื่อนๆดูเลยนะคะเนี่ย แต่ละต้นนะคะก็คือจะเยอะ จะเป็นแบบนี้หมดเลยนะคะแน่นทุกส่วนเลยทั้งส่วนเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้หมดเลยนะคะสำหรับคนที่อยากจะปลูกบอนสีเหมือนกุหลาบแดงนะคะเห็นแล้วอยากมีอยากได้ทำตามได้เลยนะคะแล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกันเอาไว้นะคะจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆที่กุหลาบแดงนำมาแบ่งปันกันเสมอในทุกๆวัน หลายๆช่องอยู่นะคะตอนนี้ก็เปิด ไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็สำหรับคนที่อยากจะได้บอนสีสวยๆนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกดแชร์นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะยังไงก็ ฝากไว้ด้วยในอ้อมอกอ้อมใจนะคะจะทำ ผลิตคลิปออกมาเรื่อยๆให้เพื่อนๆได้ประโยชน์จากการทำคลิป ทุกๆคลิปที่ทำนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะต้นนี้สวยมากเลยเห็นไหมคะอุ้ยสวยสีออกมาสวยมากเลยนะคะและอย่าลืมติดตามนะคะแล้วจะทำคลิปออกมาให้ดูอีกนะคะขอบคุณค่ะ